วิบตาที่ไอเรินเงื้อจอบฟันดินโคมแรกมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นในเดี๋ยวนั้น ราวกับฟันจอบใส่กลางอกผู้หญิงเต็มรัก ไอเรินยังไม่ทันตั้งสติปล่อยด้ามจอบหล่นพลอยตกใจเข่าอ่อนเซแซดไปหลายก้าว เช่นเดียวกับไอ้จิตซึ่งเงื้อจอบขึ้นสุดแขนก็มือไม้อ่อนทำจอบหลุดมือยืนตัวแข็งทื่อ ไอ้ขานที่ว่าแน่ๆมือข้างถือไฟฉายก็สั่นเป็นเจ้าเข้า ตกใจเสียงเหมือนผู้หญิงร้องโหยหวนขนลุกเกรียวตั้งแต่หัวยันเท้า ด้วยนาทีนี้ในป่าช้ามีพวกมันเท่านั้นไม่มีบุคคลอื่น จะว่าหูฝาดได้ยินไปเองก็ไม่น่าได้ยินพร้อมกันทั้งสามเกลอ ฝ่ายไอ้เรินตั้งสติได้ก็เดินแข้งขาสั่นเข้ามาถามจ่าฝูง ไอ้ขานเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาว่าถ้าจะไม่ดีซะแล้วหรือเองว่าไงวะ ลองแข็งใจเอาจอบฟันดินอีกทีดิ เองเป็นจ่าฝูงใจถึงพึ่งได้ ลองเองดีกว่า